เพิ่นมีรถรับส่งอยู่เด้อครับนี่แต่ว่าบ่ไปนำเพิ่นดอก นี่นะครับรถรับส่งขึ้นไป ไหว้พระบรมสารีริกธาตุอยู่พุ่นล่ะครับเจดีย์ชัยชัยมงคล แต่ผมสิมาเบิ่ง ย่างไปเลาะๆเบิ่งวิวครับ เบิ่งวิวข้าง ข้างกำแพง วิวข้ามข้างกำแพง สิย่างกันเลยพี่ล่ะครับ เป็นช่วงๆไป สูงขึ้นเรื่อยๆครับ อันนี้ภายในกำแพงครับ <laughs> เออตอนนี้ก็เริ่มเศร้าเริ่ม หอบแล้วไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันจะมีข้างบน อันนี้อยู่ข้างใต้กำแพงอยู่ครับ แต่ก็สูงไปเรื่อยๆ งวกเบื้องทางนี้กัน อู้ สูงไม่ใช่ย่อยเลย ไปก่อน ไปเรื่อยๆครับ ตรงนี้ก็สิเป็น หลังจากกระดานหลังนี่ มันจะซื้อกันหิงนิ่งเลยครับ ซื้อกันหิงนิ่งเลย โอ้ทำยางมา เมื่อยอันนี้ก็สิหักมุม ตามภูมิประเทศ ครับ ของภูมิประเทศของ ภูเขาของบริเวณวัด หักมุมครับหักมุม โอ้เพิ่งเห็นครับนี่ อ๋อสิมีห้องน้ำครับแถวนี้ มีห้องน้ำ มีห้องน้ำ โอ้แถวนี้มีแต่ห้องน้ำตัวนี้ ข้างล่างนี่ เอ๊ะ ย่างผ่าน ด้านนอกกันนะ มันสิเข้าไปได้บ่ล่ะ ลองไปเบิ่งกันครับ โอ้หม้องนี้สิ สิโหลดต่ำลงมาครับนี่ <laughs> สิโหลดต่ำ สิอ้อมไปพุ่น อ้อมไปจั่งซั้นก็สิขึ้นสูงไปอีก แต่ผมสิลบขึ้นแล้วครับเมื่อยบ่ไหวหิวน้ำ บ่เอาน้ำมานำครับ <laughs> อ๋ออันนี้ชั้นบนครับนี่ ข้างล่างนี่ย่างได้ครับที่ผมย่างมาว่าหั่น อันนี้ ด้านบน ด้านบนก็สิสูงขึ้น สูงขึ้นแล้วก็สิได้เบิ่งมุมสูงครับ <laughs> เออ เพิ่น เห็นเขตจังหวัดยโสธร ทางกับมุกดาหาร ด้านหลังก็เป็นกาฬสินธุ์ <laughs> เออ เมื่อยอะไรครับ บรรยากาศดีครับมื้อนี้ วีผ้าวีผ้าเขาได้มาบันไดครับ ปล่อยปลายนิดๆหน่อยๆซ้ำนี่แหละครับวีผ้ามื้อนี้ โอ้โห เมื่อย อ่ะจะได้ย่างไปเรื่อยๆครับย่างสั่นบนเมืองบัดทินว่าหันย่างสั่นล่างมาแล้ว เป็นยังไงบรรยากาศอีกแบบนึงครับ ด้านล่างกัน กันแดดกันฝนได้ ด้านบนก็เห็นบรรยากาศ ทั่วๆไปครับท้องฟ้า งามไปอีกแบบนึงครับ อากาศปลอดโปร่งโอ้ยมีแห้งเลย สูดหายใจเต็มปอดเลย ออกซิเจนนี่บริสุทธิ์เลยแถวนี้ บางที่ล่ะครับ ต้นไม้ โอ้นี่ต้นเข่งเลยนี่ เข่งโอ้มีหมากน้อยอีกต่างหากหมากเข่งครับหมากเข่ง เออเห็นหมากเข่งนี่แหละครับหมากเข่ง ต้นเข่งนี่เป็นไม้ เนื้อแกร่งเนื้อแข็งนะครับไม้เข่งอันนี้เห็นบอมันหล่นลงนี่ หน่วยมันสีออกหวานหวานฝาดนิดๆต้นเข่ง อันนี้ก็ต้นแต้ครับเดี๋ยว ต้นแต้มะค่าแต้ <laughs> แต้น้ำก็แต้โล้นเนาะนี่ อันนี้ต้นแต้ครับ อันนี้ว่าต้องพูดถึงนี่โหดีครับ ไผ่ครับ ไผ่ก็มีหลายชนิดด้วยล่ะ <laughs> อันนี้เป็นไผ่อย่างนี้เนาะนี่ น่าจะเป็นไผ่บ้าน หรือไผ่สีสุกกับบ่ฮู้ละ อันนี้ ฟางครับดิ ไม่ฟาง หรือไม่อะล่างประมาณนี้แหละครับ <laughs> จำ ผิดๆถูกๆไม่อะล่างนะมั้ง ต้นนี้ ไม่หยังน้อต้นนี้ จำบ่ได้ ไม่คุ้นเคย ไม่คุ้นเคย แต่ตอนนั้นผมยังไม่บก <laughs> ไม้บก กระบก ไม้บกครับ อันนี้ไม้แตะ อุ้ยอาลาดเลยเหรอครับซื้อขิงนี่ไงคุณล่ะครับย่างไปเรื่อยๆ โอ้ยซื้อครับ นี่ด้านบนครับด้านบน บรรยากาศ เดี๋ยวเบิ้งบรรยากาศ เบิ้งวีผ้าครับวีผ้าสิมา <laughs> วีผ้าสิมาเอา มาบ่มื้อนี้ <laughs> ถ้าว่าวีผ้าสิเข้าไทยได้มื้อนี้ <laughs> บ่ได้เข้านะครับเฉียดเฉียด แต่ว่าอิทธิพลก็เข้าไทยอยู่อิทธิพลเขานะ โอ้ยนี่มะค่า อันนี้ต้นมะค่านี่ นี่เป็นจังซี่แหละครับต้นมะค่านี่คล้ายๆกับบักแต้ มะค่า เอ่อหน่วยใหญ่ ไม้มะค่า มะค่าโมง นะครับโอ้ยบรรยากาศดีครับ โอ้เจ็ดนาทีกว่าแล้วตอนนี้ หยุดไปถ่ายไปหยุดไปถ่ายไป ต้นอย่างนั้นเนาะดอกขาวๆแต่อีกข้างนี่นี่ต้นไม้ที่ผมคุ้นเคยครับ นี่ครับ คุ้นเคยตอนเด็กๆนี่ หน่วยมันสิเป็นพวงพวง ใส่บังไม้ไผ่ยิ่งต่ำต่ำบังตังโผครับ เขาเอิ้นดูกะล้อมครับ ไม้อะลอม ยิ่งบังตังโผ บังแตก อันนั้นต้นหยังน้อดอกสีหยังซั่น โอ้ใบคือใบพะยูงครับจักสิแม่นบ่แม่น <laughs> บ่กล้าฟันธง <laughs> อ่ะได้ชมจั่งซี้แหละครับชมบรรยากาศ ด้านบนของกำแพง กำแพงวัดใหญ่ชัยมงคล อันนี้หูดีครับ ใบมะขาม <laughs> อ่าบรรยากาศดีดีครับ ถ้าผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาครับอยากมาเดินออกกำลังกายคือผมนี่ก็ได้ มื้อเช้าผมบ่ได้อั่น ปั่นจักรยาน เลยแก้ แก้เผ็ดหน่อยหนึ่งมาย่างดีกว่า เลยก็มาย่างอยู่เทิงกำแพงนี่แหละครับ วัดใหญ่ชัยมงคลอำเภอหนองพอก จังหวัดร้อยเอ็ดครับ คืออยากกินไอติมก็มากินไอติมนี่แหละครับ กินไอติมกาแฟ อ่า โอ้ ได้ย่างออกกำลังกายครับ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ครับ เก้านาทีกว่า โอ้นี่ต้นแต่ครับนี่ <laughs> แต่น้ำแล้วนี่ แต่น้ำแท้นี่ มาค่าแต่ ต้นสูงๆนั่นต้นประดูแล้วนั่น นะอันนี้ก็ผักกู เป็นตาเอาไปกินกับตะบอกฮวงแท้นี่ไหม กระถินริมรั้วนี่ไหม ครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ